สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Why Channel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไม ทำไม แล้วก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้ สำหรับคำถามวันนี้ก็คือ ทำไมจึงลุกขึ้นมาปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน ครับ อันเนี้ยเป็นปัญหาของ คนหลายๆคนทำให้การนอนพักผ่อนเนี่ย ไม่เพียงพอ บางคนลุกขึ้นมาสองครั้ง บางคนมากกว่านั้นทำให้การนอนหลับเนี่ยสะดุดนะก็มีปัญหา เวลาตื่นขึ้นมาแล้วไม่สดชื่นนะครับ เหตุที่ทำให้ลุกขึ้นมาปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนเนี่ย แบ่งออกได้คร่าวๆเป็นสาม สามอย่าง สามเรื่องนะครับ คือ ที่เกิดขึ้นในคนสูงอายุที่ไม่ได้เป็นโรคอะไรเกิดขึ้นเป็นปกติ เมื่ออายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย พบว่า ประมาณ สองในสาม ของคนอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องปัสสาวะบ่อย บางคนถ้าน้อยๆก็ ลุกขึ้นมาสองครั้ง ถ้ามากเป็นมากกว่านั้นก็คือตีสี่ห้าครั้งเลยจนรบกวนการนอนนะครับ ทีนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร ในคนที่อายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยร่างกายจะผลิตฮอร์โมนตัวหนึ่งลดลง ชื่อว่าฮอร์โมน Antidiuretic hormone ตัวนี้มีหน้าที่ ลดการสร้างปัสสาวะตอนกลางคืน นะครับ ทีนี้พอมันปริมาณมันลดลง ตอนกลางคืนมันก็จะมีปัสสาวะมากขึ้นมาอยู่ในกระเพาะปัสสาวะเรา มันก็ทำให้เราปวดปัสสาวะแล้วก็ต้องไปฉี่นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยกระเพาะปัสสาวะในคนที่อายุมากขึ้นเนี่ย มันจะมีความสามารถในการจุปัสสาวะได้น้อยลง เช่นตอนอายุน้อยอาจจะจุได้ สามร้อยห้าสิบ ซีซี พออายุมากขึ้น มันจะจุได้ สองร้อยห้าสิบ หรือ สามร้อย ซีซี อะไรประมาณนั้น คือมันจะลดลง เมื่อลดลงเนี่ย มันก็จะเกิดอาการปวดปัสสาวะเร็วขึ้นนะครับ ก็ทำให้ต้องลุกขึ้นมาฉี่บ่อยๆ อันนี้ก็เป็นเหตุที่ไม่ได้เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บอะไร แต่ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงตามอายุนะครับ ส่วนที่สองคือส่วนที่เกิดจากโรค เช่นโรคเบาหวาน โรคการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ หรือโรคโรคต่อมลูกหมากโตในผู้ชาย อันนี้ก็ทำให้มีการลุกขึ้นมาปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน ซึ่ง ก็จำเป็นต้องไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษานะครับ อันที่สามเกิดจากพฤติกรรม พฤติกรรมเช่นบางคนเนี่ยดื่มดื่มน้ำมากเกินไปครับโดยเฉพาะหลังอาหารเย็นดื่มมากๆเนี่ยและยิ่งกว่านั้นเนี่ยสองชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยคือไม่ควรดื่มน้ำอะไรมากมาย ถ้าหิวก็จิบๆเอาเพราะมันจะทำให้ไปปัสสาวะมากตอนกลางคืน คนที่ดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนก็จะมีการขับปัสสาวะมากมากกว่าปกติก็ทำให้ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนได้ นะครับ คาเฟอีนเนี่ยแนะนำเลยว่าไม่ควร ดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน หลังบ่ายสองโมงนะครับ เพราะมันตัวมันเองก็จะรบกวนการนอนอยู่แล้วและมันยังทำให้มีการขับปัสสาวะมากขึ้นด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็จบการตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Why Channel ของเราและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
นานหนึ่งเดือน ไม่อยากมาเลย ไกลบ้าน แต่ ต้องมา แค่วันแรก ความรู้สึก ก็เปลี่ยนไป เมื่อฉัน ได้มา พบเธอ แม้จะคุยเรื่องงาน แต่ใจฉัน คิดไปไกล หยุดใจรักไม่ได้ เวลา ผ่านไป แสนไว ไม่อยาก กลับเลย คืนก่อน ได้เดินเคียงคู่กัน เธอโบกมือลาฉัน ส่วนฉัน เก็บไปฝัน ทั้งคืน ถึงวันนี้ ไม่อยากกลับเลย ต้องจากหญิง ที่ฉันเสน่หา คืนนี้ คืนสุดท้าย เดี๋ยวต้องบอกลา และบอก หวานใจด้วยว่า ฉัน รักเธอ